ผมว่านวัตกรรมเนี่ยมันมันเป็นทำสิ่งที่มันทำให้โลกนี้มันเคลื่อนไหว คำว่านวัตกรรมหรือ innovation เนี่ยมันใช้ในยุคเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน แต่ถ้าย้อนกลับไป อ้าวกี่พันปีอะครับคณิตศาสตร์ก็นวัตกรรมอย่างหนึ่งของมนุษย์การที่มีปากกาดินสอหรืออย่างเงี้ยอะไรทุกอย่างคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เราอาจจะใช้อินเทอร์เน็ต ใช้แพลตฟอร์ม เอ ไอ นวัตกรรมมัน basic มาก ๆ เลยนะครับ เราจะเป็นชาวไร่ชาวนาการที่เราเก็บน้ำยังไง นี่ก็นวัตกรรมใช่ไหมครับเราจะเป็นนวัตกรรมทางด้านการคุยการสื่อสารอ่ะนกพิราบการสื่อสาร หรือส่งสัญญาณการออกกำแพงเมืองจีนอ่ะนะครับศัตรูมากำแพงเป็นพันๆกิโล ตั้งแต่จุดนั้นมาถึงจุดนี้ก็ส่งสัญญาณไฟก็ต่อเชื่อมทันทีนะครับนั่นคือนวัตกรรมนะครับมันก็คือ information หลาย ๆ อย่างนะครับผมว่านวัตกรรมเนี่ยมัน มันอยู่กับเรามาตลอด มันคือการที่เราต้องค้นหาไม่หยุดยั้งนะครับไม่งั้นเราอยู่รอดกันไม่ได้นะครับแค่ยุคดิจิทัลเนี่ยมันเร็วมหาศาลในยุค exponential นะครับ ผมว่านวัตกรรมมันต้องควรควรที่อยู่ในเลือดคนไทย ผมว่าคนไทยเองเนี่ยเรา จริงๆเราชอบนะ ยิ่งโซเชียลนวัตกรรมอะไรที่โซเชียลเนี่ยเราต้องมีจุดดีของเราคือว่าเราเป็นคนที่อยากจะแชร์นะ นะครับจะดูโซเชียลมีเดียจะเป็น Facebook อะไรพวกนี้นะครับเราก็ขึ้นมาระดับ top ๆแต่มันอาจจะเป็นเหมือนในกึ่ง entertainment มากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเอาดัดแปลงมาใช้นะครับว่าเราแชร์กันเพื่อประโยชน์อะไรนะครับหรือบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยอย่างเช่นอนันดาเองนะเราก็ใช้ Facebook Workplace ซึ่งเราก็บอกว่าเฮ้ยแชร์อะไรกันไปเนี่ยข้อมูลถ้าแชร์ให้มันสนุกไม่เหมือนทำงาน มันก็น่าสนใจ แต่ไม่ใช่ถ้าออกมาแชร์อะไรที่มีสาระดีๆแต่มันรู้สึกมันน่าเบื่อ ก็ต้องทำอะไรให้มันน่าสนใจเหมือนเราขายของในในใน Facebook ขายไอเดียใน Facebook ให้ซึ่งกันและกันในองค์กรเรานะครับแต่ดัดแปลงความคิดก็คือนั้นนวัตกรรมความคิดกับการแชร์กัน ก็สำคัญนะครับไอ้นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับโดยเฉพาะยุคโควิด ความเปราะบางของระบบเศรษฐกิจของเรานะครับ เศรษฐกิจโลกนะครับการแพร่หลายเรื่องเชื้อโควิดเนี่ยมันเร็วขนาดไหนนะครับ เราก็อยู่ในยุคที่โลกร้อน climate change หมดนี่นะครับสามสิบ ปีหลาย ๆ โมเดลนะครับในต่างประเทศก็เห็นว่ากรุงเทพอาจจะอยู่ใต้น้ำด้วยซ้ำก็จะเห็นนะครับว่ามันไม่ใช่โควิดอย่างเดียวนะครับมันก็ มีการเปลี่ยนแปลงโลกที่มหาศาลถ้าเราไม่สนใจนวัตกรรมไม่สนใจข้อมูลเหล่านี้ แล้วก็เลือกที่จะอยู่ในเรียกว่า comfort zone หรืออยู่สบายๆชิลๆไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าเราก็จะจะลำบากมากกว่าอีกเยอะเลยนะครับ นวัตกรรมนี้มันต้องเป็น mindset เราต้องอยากรู้อยากเห็นนะครับเราทุกอย่างมันอยู่ในมือถือเรา เราอยากจะเรียนรู้มันหรือไม่ก็แล้วแต่เรานะครับแต่ถ้าสังคมเราเนี่ยอยากรู้อยากเห็น อยากพัฒนาอยากทำให้ดีเพื่อการอยู่รอดด้วยซ้ำนะครับแค่เอาให้อยู่รอดนะครับถ้าเราหยุดอยู่เฉยๆมันก็ถอยหลังอันนี้ขอให้เราก็มี mindset ที่ดีนะครับแล้ว mindset ที่บวกนะครับ